แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะ
คมจึง
เฮ้ยเจอคมกว่าเยอะกว่านี้แล้ว อืม ได้ nice nice
ง่าย ไปพี่อ้วนต้องแล้ว
Come on, come on อันนี้ยังไม่
ไปไป
โอ้โห
ไปพี่มิน
Nice.
วางตรงไหนก็ได้
งอแงก่อนจังหวะเดียว
ไป